เอ๋เรือนทอสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอได้ทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้เรามีผ้าถุงลายใหม่ มาให้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นหมี่เหลืองนะคะ หมี่เหลือง มัดย้อม เงาสวยงามมากนะคะ ขนาดผ้า นะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรเลย เป็นแบบนี้ ท่านใดสนใจนะคะสามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะใกล้จะปีใหม่กันแล้วเนาะ ใครสนใจที่จะนำไปฝากญาติผู้ใหญ่ในช่วงปีใหม่นะคะ เปิดจองนะคะเปิดจอง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอขอฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ